ให้นำกันอยู่เลนาโยมเอ้ยให้อายุยืนยืนเน อย่าได้ขาดอย่าได้แค้นทั้งเงินแสนและน้องเงินหมื่นทั้งลูกสาวลูกหนุ่มให้อยู่ชุ่มอยู่เย็นเน นับปนอย่าได้เปื้อนนับเดือนได้ปีอยู่สนุกสุขขีเจ็บป่วยอย่าได้เป็นป่วยอย่าได้เป็นเสนอโยมลุงโยมป้าเลวอย่านำกันได้บา ได้อาเปืออย่าได้ป่วยเรียบเจ็บไข้เนยโยมเอ้ยกินข้าวหลายๆอย่าเจ็บคอทั้งหลังอย่าโกงอย่าขดอย่างออย่าเจ็บแข้งอย่าเจ็บขา ให้โยมมีแต่ความสุขมีแต่ความสนุก สำบายหนาอีงวดวันที่สิบหก มกราคมนี้ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะคนละใบ หนึ่ง
พ้นตาเลเนอพ้นยายที่นี้จะให้ เออเอยพรโยม ที่มานั่งรำเอ่ยนั่งโรมตลอดทางโยนโยมเจ้าภาพคอยมารับพรอยู่ ขอให้โยมมีโชคอย่าได้ตกต่ำได้บุญกุศลทำไปติดนำตามดูมีลูกก็อย่าดื้อพออย่าได้ตามอื้อเนอเนอ ตามดื้อให้โยมมีเงินกันคนละล้าน พอไหม ให้ เอาหลายกว่านั้นก็ไปหาเอาเอง ให้โยมมีเงินกันคนละล้านให้มีบ้านคนละหลังอายุวันนังสุขังพลังให้รวยเรื่อยอย่าลาลอย จะมีลูกคนไหนทั้งคนใหญ่ คนน้อยให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายกันหมดทุกคน เนอ
นี่ว่าเสียงว่าให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเลนาโยมนา กันหมดทุกคนเนื้อ ใครมาฟังเทศวันนี้ให้สุขขี กันอยู่เสมอมันก็มีเม่นคนนี้ไปเลยเนอว่าคนนู นเน อย่าได้บอบได้บีนับแต่นี้อย่าได้บาปท่านอุตสาสราทรัพย์มาทำบุญให้ได้บุญ บุญให้ได้บุญอยู่มันยังรถเบนที่กระจดเอ่ยทะเบียนเน ยังได้ เบอร์ อย่าได้ป่วยให้มั่งมีสีสุขคุณโยมเอ้ยอย่ารู้ทุกข์ อย่ารู้อยากอย่ารู้อดอย่ารู้อยากปันหมอดูที่รู้ยา ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ขอให้ดีให้มั่งมี หนอขึ้นนาให้เงินให้ทองไหลกองมาแน่แหละทุกวันทุกคืน
ไม่ว่าแต่โยมไหนจะต้อง จากไกลเอ่ยโยมนาน ให้อยู่สนุกสุขขีโชคดีทั่วกันความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีนะโยมพี่โยมน้อง ทหารเก่าลาเกณฑ์มันจำเป็นต้องลากันเนื้อแม่ไม้ที่เขาฟันตัดกิ่งลากองโยมเก่าเท่าแก่ก็อย่าได้ลาเขินเนื้อเนื้อ ลาคือจะห่างหายไปไกลหนาเหมือนนอนหน้า ไกลน่วมยังพูดอะไรไม่ได้ความมณีหายไปไกลนอ แม่เงินน้อยมานับเมื่อไรสุนทรจะได้กลับ มาโน บวชลูกคนน้อยโทรไปเบิ่งเหนือถ้าอยากให้มา เนอ
ที่นี้ก็หมดเวลาก็ต้องเลนายโยมเอ้ยเวลาแล้ว ให้โยมมีสุขกันไปทุกอย่างทุกแนวมันมีเมนราลึกราลำมันมีเมนราลำราโรวันเน อย่าไปคิดแต่นักนักจะต้องจากกันนานนานจักเมื่อไรจะปากันโนสิกาหนานวลที่กาหนานวลนวลตั้งนั่งเนมนวลเนมเร็วไม่พูดนุ่มนุ่ม เนยเนยอีแม่ขนมเส้นยาวเขาก็ยังอะไรยีแต่กลับมาเทศบ้านนี้ยังคิดได้อีกหลายอย่าง ไม่คืนนอนคืนหลับมหาธนิตไม่อยากจะกลับเนี่ย นอคืนหลังโอ้ยหัวใจหล่นอยู่นี่แล้วไม่กลับคืน เลย
โอ้ อันนี้ไม่อยากกลับคืน